สวัสดีค่ะ 17:20 น.นะคะได้เวลา SET Roundup กับศุภวรรณ โตค่ะ ตลาดหุ้นไทยเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่วันนี้นะคะ ต้องบอกว่าดัชนียังคงส่องแสงสีเขียวต่อเนื่องจากสัปดาห์ก่อนหน้าค่ะ วันนี้เราเห็นมีแรงซื้อเข้ามานะคะในหุ้น Big Cap ขนาดใหญ่ โดยเฉพาะหุ้นที่ไปอิงกับการเมืองนะคะ ขณะเดียวกันค่ะ เราไปดูภาพรวมการลงทุนกันนะคะ แน่นอนสัปดาห์นี้จับจ้องไปที่การโหวตนายกรัฐมนตรีรอบที่ 2 ค่ะ คุณผู้ชมครึ่งวันครึ่งทางเราเห็นหุ้นไทยในบวกขึ้นมา 8 จุดนะคะ ระหว่างการซื้อขายขึ้นไปสูงสุดทดสอบ 14.20 จุดค่ะ อยู่ที่บริเวณ 1,532 จุดนะคะ และปิดการซื้อขายวันนี้ค่ะ หุ้นไทยอยู่ที่ 1,528.77 จุด บวกขึ้นมา 10.85 จุดนะคะ มูลค่าการซื้อขาย 46,463.28 ล้านบาท ส่วนฝั่งของ MAI ค่ะ ขยับขึ้นมาได้ในทิศทางเดียวกันนะคะ และนี่เป็นปิดการซื้อขายวันนี้ค่ะ MAI นะคะ 466.50 จุดค่ะ ขยับบวกขึ้นมา 4.79 จุด มูลค่าการซื้อขาย 1,320.83 ล้านบาท ตรวจแถวกันต่อค่ะสำหรับ 5 หลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายมากที่สุดค่ะ วันนี้เราเห็นแรงเทขายออกมาในหุ้นกลุ่มพลังงานนะคะ รวมไปถึงปิโตร จากก่อนหน้านี้ราคาขยับบวกขึ้นมาค่ะ ปตท.นะคะ ราคาปิดไป 34 บาท 50 สตางค์ลดลงมา 50 สตางค์ค่ะ ส่วนค้าปลีกอย่าง CPO นะคะ วันนี้ราคาปิด 63 บาท 25 สตางค์ขยับบวกขึ้นมา 50 สตางค์ KBank กสิกรไทยค่ะ 134 บาท 50 สตางค์ขยับบวกขึ้นมา 2 บาทนะคะ ปตท.สผ.ค่ะ 155 บาท ย่อตัวลงมา 3 บาท 50 สตางค์อันดับ 5 หุ้นอสังหาริมทรัพย์นะคะ แสนสิริค่ะ ราคาปิดบวก 2 บาท 4 สตางค์นะคะ ขยับบวกขึ้นมา 11 สตางค์ค่ะ แน่นอนนะคะ วันนี้เราคงพูดถึงหุ้นแสนสิริค่ะ ราคาวันนี้นะคะต้องบอกว่าปิดไฮเลยค่ะ แสนสิริควงคู่มากับ SC Asset นะคะ ควงแขนพาเหรดวิ่งขึ้นมาลุ้นโอกาสเพื่อไทยพลิกขึ้นมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลค่ะ หลายโบรกเกอร์บอกว่าให้จับตานะคะ การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนับจากนี้ไปค่ะ แสนสิริเองนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะ ราคาหุ้นวันนี้ปิดไฮนะคะ2บาท4สตางค์บวกขึ้นมาถึง 5.70% ส่วน SC Asset นะคะ วันนี้ราคาค่ะ ขึ้นไปไฮ4บาท70สตางค์นะคะ ก่อนจะมาปิดที่4บาท62สตางค์บวกขึ้นมา 3.12% ค่ะบล.ฟินันเซียไซรัสนะคะ แนะนำซื้อสำหรับหุ้นแสนสิริค่ะ ให้ราคาเป้าหมายไว้2บาท20สตางค์นะคะ ประมาณการกำไรไตรมาสที่ 2 นะคะ 1,600 ถึง 1,700 ล้านค่ะ ส่วนกำไรปกติทั้งปีนะคะ คาดว่ายังคง Record High ค่ะ 4,500 ล้านนะคะ ซึ่งประเมินเทคนิคให้ด้วยค่ะ ให้แนวรับนะคะ1บาท88สตางค์ขณะเดียวกันนะคะ แนวต้านที่ให้ไว้นะคะคุณผู้ชมคะ ตอนนี้ทะลุแล้วด้วยนะคะ ส่วนบล. DBS Vickers ค่ะ แนะนำซื้อสำหรับ SC นะคะ ให้ราคาพื้นฐานไว้5บาท22สตางค์ค่ะ ประมาณการยอดขายไตรมาสที่ 2 นะคะ ฟื้นตัวสดใสแต่ 7,300 ล้าน ตามกันต่อนะคะใน Stock Update ค่ะสำหรับ PRM นะคะ Prima Marine ค่ะ เปิดแผนธุรกิจครึ่งปีหลังนะคะ จะเน้นขยายตัวใน 2 กลุ่มธุรกิจค่ะ เรือขนส่งปิโตรเคมีนะคะ มีแผนซื้อเรืออีกอย่างน้อยๆ 1-2 ลำ อีกธุรกิจหลักก็คือเรือกลุ่ม Offshore Support ค่ะ ประมาณการนะคะว่ารายได้ทั้งปีนี้โตไม่ต่ำกว่า 10% เข้าเป้าค่ะ ส่วน DMT นะคะ ทางยกระดับดอนเมือง เตรียมพร้อมเข้าประมูลงานใหม่ค่ะ หลังมีการจัดตั้งรัฐบาลแล้วเสร็จนะคะ มั่นใจปีนี้โกยรายได้เติบโตทะลุ 30% ค่ะ ค่าปริมาณจราจรนะคะ จะไม่ต่ำกว่า 110,000 คันต่อวัน เพิ่มขึ้นจากปีก่อนนะคะ เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 85,000 คันต่อวันค่ะ ส่วน SVT นะคะ Sun Vending Technology ค่ะ ภายในปีนี้นะคะ เตรียมขยายตู้ Vending Machine ให้ได้ประมาณ 17,000 ตู้ ขณะเดียวกันครึ่งปีหลังคาดว่าเป็น High Season นะคะทำให้ยอดขายตู้ Vending Machine เพิ่มมากขึ้นไปด้วยค่ะ จับสัญญาณหุ้นไทยจากนี้กันหน่อยนะคะ จะโหวตนายกรอบที่ 2 แล้ว ปรับกลยุทธ์ลงทุนอย่างไรกันดีค่ะ วันนี้เราคุยกันนะคะกับฝั่งของบล.หยวนต้าประเทศไทยค่ะ อยู่กับคุณณัฐตรีพูนสุขนะคะ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนค่ะ สวัสดีคุณณัฐค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณณัฐช่วยฉายภาพ SET Index บ้านเราหน่อยค่ะทิศทางจากนี้เป็นยังไงคะรอเรื่องของความชัดเจนโหวตนายกรอบ 2 นะคะ
ครับผมว่าณตอนนี้เองเนี่ยทั้งกองทุนแล้วก็ทั้งต่างชาติเนี่ยมีสถานะที่เขาเรียกว่า under own นะครับก็คือไม่ได้มีหุ้นมากพอที่จะอยู่ในระดับที่เป็น
ค่ะ
neutral และการจะมีหุ้นน้อยไปนิดนึงนะครับพอเรื่องของการเมืองมีพัฒนาการมากขึ้นนะครับผมคือมีความชัดเจนมากขึ้นเนี่ยก็เลยเกิดแรงซื้อกลับเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับโอเคต่างชาติเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ซื้อเยอะแต่ถ้าหากว่าเราไปดูสัญญาณในตัวของตลาดฟิวเจอร์แล้วก็ตลาดออปชั่นเนี่ยเราจะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต่างชาติมีสถานะเป็น
ค่ะ
long สุทธิเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
ภาพตรงนี้เองเนี่ยก็เลยทำให้เราตีความในระดับหนึ่งก่อนนะครับผมว่าโอกาสที่ตลาดหุ้นไทยจะปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยมีสูงกว่าโอกาสที่ตลาดหุ้นไทยจะหลุด 1,500 จุดลงมาภายใต้สมมติฐานว่าจะไม่ได้มีม็อบที่รุนแรงนะครับ
ค่ะ ค่ะ คุณณัฐมีการประเมินนะคะ ว่าเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยถ้าสุดท้ายมีการพลิกขั้วเกิดขึ้น เพื่อไทยขึ้นมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแทนก้าวไกลจะเกิดอะไรขึ้นคะวันนี้เราเห็นหุ้น Big Cap ที่อิงการเมือง SC ก็ขึ้นนะคะ sansiri ก็ขึ้นด้วยฉายภาพให้ฟังบ้างค่ะ
ครับผมถ้าหากว่าเป็นการที่เพื่อไทยจับมือกับก้าวไกลขึ้นมาเป็นรัฐบาลเนี่ยแน่นอนว่าหุ้นขนาดกลุ่มทุนขนาดใหญ่นะครับผมที่กังวลจากนโยบายของทางพรรคก้าวไกลก่อนหน้านี้เนี่ยแล้วปรับตัวลงมาลึกๆเนี่ยแน่นอนว่าจะเกิด
ค่ะ
แรงซื้อกลับมานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Gulf Energy ตัวของโรงไฟฟ้าทั้งหมดละกันนะครับแล้วก็กลุ่มสื่อสารอย่างเช่นตัวของทรูที่ตอนแรกมีความกังวลว่าจะเข้ามา ควบคุมเข้ามาแทรกแซงหรือเปล่านะครับตรงกลุ่มนี้ฟื้นตัวแน่ๆนะครับ1
ค่ะ
2เลยเนี่ยคือฟันโฟต่างชาติจะไหลกลับเข้ามานะครับผมสถิติย้อนหลังมาเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการจัดตั้งรัฐบาลได้แน่นอนว่าฟันโฟจากต่างชาติจะไหลเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็จะเป็น sentiment เชิงบวกให้กับตลาดหุ้นไทยทั้งไตรมาสนี้เลยโดยที่เรามองไตรมาสนี้เนี่ย target อยู่ที่ 1,610 จุดครับ
ค่ะแล้วถ้า 19 กรกฎาคมนี้ม้วนที่ 2 แล้วยังไม่จบล่ะคะตลาดหุ้นจะตอบรับยังไงความมั่นใจต่างชาตินี่ขนาดไหนฮะ
ครับวันที่ 19 เนี่ยอาจจะมีแรงเช็คเขย่าออกมาบ้างเล็กน้อยนะครับผมเชื่อว่าวันที่
ค่ะ
19 เนี้ยส่วนตัวตลาดก็น่าจะคิดว่ายังไม่น่าจะได้นายกคนใหม่ที่ชัดเจนแล้วไปลุ้นกันอีกทีวันที่
ค่ะ
20 นะครับแต่ถ้าหากว่าวันที่ 20 ยังไม่ได้เนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีแรงเช็คออกมาค่อนข้างเยอะนะครับผมโดยแนวรับสำคัญที่เราให้ไว้จะอยู่ที่บริเวณสัก
ค่ะ
1,490 จุดครับ
โอกาสจะหลุด 1,500 อีกรอบก็มีสัปดาห์นี้ใช่ไหมคะทีนี้ต้องขอกลยุทธ์ลงทุนหน่อยค่ะว่าลงทุนยังไงดีคะช่วงนี้คะคุณณัฐ
ใช่ครับ ครับผมกลยุทธ์ช่วงนี้แล้วกันนะครับผมก็เน้น selective ถ้าหากว่าใครอยาก play safe หน่อยนะครับผมก็ไปเลือกหุ้นที่มีปัจจัยบวกเฉพาะตัวหรือหุ้นที่คาดว่าผลประกอบการจะออกมาดีนะครับแต่สำหรับใครที่สายซิ่งหน่อยเนี่ยอาจจะไปดูหุ้นที่ได้ประโยชน์จากการเมืองไปเลยแต่แน่นอนว่าจะต้องมีโค้ดเอาไว้ในใจว่าถ้าหากว่าการเมืองไม่คลี่คลายสักทีก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะมีแรงขายทำกำไรออกมานะครับดังนั้นผมเริ่มจากหุ้นที่มีปัจจัยบวกเฉพาะตัวก่อน2ตัวที่เราชอบนะตอนนี้จะเป็นตัวของบ้านปูนะครับผมเชียร์มาหลายสัปดาห์ละแล้วก็อีกตัวนึงเป็นตัวของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
LHFG นะครับผมธนาคาร Land and House ธนาคาร
ค่ะ
Land and House เนี่ยผลประกอบการเราคาดว่าจะโตโดดเด่นเลยครับ year on year อันนี้รายละเอียดอาจจะรบกวนอ่านใน paper ของหยวนต้านะครับ
ได้ค่ะ
ส่วน ครับผมส่วนกลุ่มที่เกี่ยวกับการเมืองก็อาจจะดูตัวของ Gulf Energy กับตัวของไทยคมครับ
ค่ะเป็น2ตัวนะคะกราฟกับไทยคมเป็นหุ้นซิ่งที่อิงการเมืองที่พอเล่นได้แต่ต้องจับจังหวะลงทุนให้ดีใช่ไหมคะหุ้นในกลุ่มแบงค์ล่ะคะคุณนัทเป็นยังไงคะประกาศงบเก็งงบได้หรือเปล่าคะ
ครับผม ครับ แน่นอนครับว่าถ้าหากว่าการเมืองเคลียร์เนี่ยกลุ่มแรกเลยที่ต่างชาติจะเข้ามาซื้อในรอบนี้น่าจะเป็นกลุ่มของธนาคารนะครับผมแต่ถ้าหากว่าให้เลือกหนึ่งตัวในธนาคารใหญ่เนี่ยก็คือผมจะเลือกตัวของ
ค่ะ
SCB นะครับเหตุผลคือ BBL อยู่ข้างบนอยู่แล้วไม่ได้ปรับตัวลงมาลึกก็จะเหลือ KBank กับ SCB นะครับ SCB เองเนี่ยเราประเมินแนวโน้มผลประกอบการออกมาดูโดยรวมแล้วเนี่ยดูแนวโน้มจะดีกว่า
ค่ะ
KBank นะครับผมก็เลยเลือกของ
ค่ะ
SCB มาแนะนำครับ
ค่ะ SCB โดดเด่นน่าสนใจในกลุ่มแบงก์มีคำถามเข้ามาหุ้นปันผลล่ะคะเราผ่านครึ่งปีมาแล้ว Dividend Yield แล้วเนี่ยดูแล้วหุ้นกลุ่มไหนตัวไหนโดดเด่นเรื่องของปันผลที่น่าเข้าไปลุยได้คะ
ครับผมถ้าสำหรับปันผลรอบครึ่งปีนะครับผมอาจจะให้จับตาตัวของกลุ่มอสังหาก็ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของศุภาลัยนะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวของ
ค่ะ
Asset Wise ก็ดูเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับผมในขณะที่กลุ่มธนาคารเองเนี่ยแน่นอนว่าถ้าหากว่าเราอยากเก็งกำไรไปกับฟันโฟต่างชาติด้วยแล้วแล้วอยากได้ตัวของปันผลก็จะเป็นตัวของ
ค่ะ
KKP ครับ
ค่ะแต่นิดเดียวอสังหาริมทรัพย์ค่ะวันนี้เราเห็น SC Asset เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมา sansiri ยิ่งติด Top 5 ด้วยนะคะยังแนะนำลงทุนยังไงดีคะ
โอเคอย่างตัวของ SC กับ sansiri เองเนี่ยอาจจะต้อง trading เป็นรอบๆนะครับแต่อย่างไรก็ดีในระยะสั้นนี้เนี่ยถ้าหากว่า
ค่ะ
ท่านผู้ฟังเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยจะขึ้นมาเป็นแกนนำแน่ๆผมเชื่อว่า room ให้ราคาหุ้นพุ่งขึ้นไปอีกเนี่ยยังมีแต่ว่าให้ขาย สักวันที่19เนี่ยเราอาจจะขายไปก่อนคือเราจะไม่ไปรอลุ้นผลวันที่20นะครับคือส่วนตัวผมคิดว่าเราคงจะทราบนายกเป็นวันที่20เลยครับ
ค่ะ เล่นรอบกันนะคะวันนี้ขอบพระคุณคุณนัทค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะนี่นะคะกูรูของเราจากบล.หยวนต้าประเทศไทยค่ะจับจังหวะลงทุนนะคะยังมีหุ้นหลายบริษัทที่น่าสนใจมีเสน่ห์ไม่น้อยละค่ะคุณผู้ชมเราจะลากันไปด้วย Stock Pick นะคะหุ้นเด่นแนะนำจากโบรกเกอร์ศุภวรรณ โตวันนี้ไปแล้วค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนสวัสดีค่ะ